คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่เคารพน้ำเสียงต้องหนักแน่น
เออประกาศเถอะ
โอ้ยแกประกาศซะก่อนไหมคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่เคารพเมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ วงการลูกทุ่งของเราซบเซาลงไปมากไม่ว่าจะเป็นบ้านญาติแดนกรุงบ้านทุ่งแดนไกลทุกความรักทุกแรงเชียร์แรงใจของแฟนๆ
ว้า มึงสิสาทายาทไปเผาบิดามึงติ
แต่ยังมาเปิดโตพระเอก
เปิดก็เปิดแต่ว่ากูห้อนเนี่ยมึงตัว
เอาออกมาเถอะกูอยากเห็น
ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปท่านจะได้พบกับนุกเกอร์กิตกร
อืมมาแล้ว
ป้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสกลครับสวัสดีครับ
อ่า
ป้าเสียงแม่
ผม
โอ้
แม่
เบิ่งหน้ารถ
จะออกสาวจะออกสาว
เบิ่งหน้าคักคักเบิ่งหน้าคักคัก
มึง
เบิ่งคักคักรอคือปอยชาลีวะ
โอ้ยกูจะปีนท้องหักได้ห่ามเลย
หน้าพระเอกเสียงอิสานวันพีดยุโรป
มันเจ้าของนั่นไอ้ปอบเบิ้งกูว่ามันกราบล้าน
อย่าออก อย่าออกสาวลูกอย่าออกสาวเห็นพระเอกเขา
อันซื้อซื้อยังก็ดู
เขาล้อกับหัวเอามึงอย่าแตกสาว
ฟังเขาเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสกุลสกลครับผมลูกเกอร์กิตกรเสียงอิสานครับรายงานเนื้อรายงานโตครับผมฝากเนี่ยฝากตัวนี้ด้วยพี่น้องเด้อครับผม
พระเอกนุกเกอร์
ครับผม
ไม่ยังไม่ยัง
อะไรครับ
ให้ไปเลยร้อยหนึ่งไม่เสียดาย
บ้าพระเอกพระเอกพระเอกเรื่องแรกเพิ่นขึ้นใจบุญสุนท่านแต่
เออพระเอก
ให้ฮอดตีบข่อย
เออเออ
บ้านแม่พาไปตีพระเอกว่องเขา
เจ็บเจ็บ
เข้าไปแข่งเขาได้เดี๋ยวนี้
บอกกุญแจรถเขายุ่ใส่
อยู่อยู่น้ำกูนี่ละ
ที่พุ่งพระเอก
มามานี่บ่ให้ล่ำเนี่ย
ไผ่
เล่นหนัง
ฮะ
เล่นหนัง
เอา
เล่นหนัง
หมอลำหมอลำสีคือบุเคียนนังสนะ
บ่ให้ อันแม่บ่ให้ล่ำตะลูกแม่ว่าจะบักลาเล่นหนัง
นั่นนั่นเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเรียนหนัง
อีแม่
อยู่ แผ่นของเจ้าของเล่นหยังก็ได้เขาเป็นพระเอกหมอลำเจเล่นหนังตะลุงเขาเจเล่นหนังสัตว์หนังเง่าหนังหยังเขาก็เห็นได้หมดเพราะว่าพระเอกเขาต้องมีความสามารถ
นี่เคยเคยเล่นหนังติดดูกป่ะลูก
อีหยังหนังติดดู
อะไร
หนังติดดูกอะ
เอออีหยังแม่
เอาจักบาทให้เอา
เนี่ย
โอ้ โอ้ย
เอา
เอาดิขอเวลาเอาเงินเด้อเลี้ยงยีร่าน
คุณน่ะ
เออ
เอา
โอ้
ได้หอดเงินติดแล้วเนาะ
บ้า เรียกอีล้านแค่ไหนเงินสิบ่มีเสียงอิสานแน่บ่
ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการเด้ริมโขงการแดน
เออ
เกินโดนๆเนี่ยก็เศร้าบาทนี่ตี
เออ
บางเทื่อก็ว่าเป็นทางการเศร้าเดียวนึง
โอ้
บ่มีตีเป็นเสียงอิสานแน่บ่พี่น้อง
เสียงอิสานมาให้ดี มาเสียงอิสานเสียงเสียงอิสานเอามาเอาเสียงอิสานเอามา
ให้อยู่ว่าซั่นไปแม่ไปแม่ไปแม่ไปเอาติ๊บ เร็วเร็วเร็วเสียงอิสานมาเอาเงิน
เออ
ไม่ใช่ซาลี่บ่นาเสียวเงินดอกนาเสียวบางสกุลคุณ
เออ
อย่าให้น้อยหน้าติ๊บเรื่องอีล้านเดี๋ยวเฮา
กูว่า
ขอบคุณริมโขงการแดนที่มากินมาทานกับเสียงอิสาน
ขอบคุณครับ
นั่น โอ้มากินมาท่านจังเลยเอาวันนึงนี่พระเอกเรียกอีลั่นเอาติ๊บมาให้พระเอกเสียงอิสาน
ครับ
อืม
อะไรครับ
พระเอกนุกเกอร์ อืม
เอาพระเอกเขาก็ได้เงินดีแท้
ว้าย
เอากูมาหนาลาดแต่บัตรนี่
เบิ่งพระเอกเขาได้จะเงินเนาะเบิ่งเบิ่งพระเอกเขาเสียจะเงินไหมเนาะ มาไทยชีวิตโคกกระบือฟังนี่นะนี่
นั่น
มาเมื่อนี้บัตรเรียนหนัง
อ่ะแม่แม่แม่เล่นเล่นหนังพอแม่เล่นหนังพอคอยรุ่น
ไป คอยสีเป็นผู้ภาค
ไผที่เป็นผู้ภาค
เรื่องอีล่านสิภาคเลยให้สองคนนี่เล่นไผ
เออ
เอา
สิเป็นพระเอกนางเอก
เอาซีรีส์ไว้ผลต้น
ฮะ
เออซีดีไว้
นี่ อันเขากำลังฮิต
ซีรีส์ไว้พระเอกนางเอกวัสันเถาะ
เออหนังผสมสีหนังผสมสี
เออ เขาเขาเขากำลังฮิตกันยังหนังบอกสม
เนี่ย
หนังเก๋อีปอบมึง
โอ้
โอโอเคทักโอเคโอ้ยกูกู
อันดนตรีเล่นหนังจีนนี่แหละ
เอาสนะ
นั่งนั่งนั่งเบิ่งหนัง
เอา เอาได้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 
เอา พระเอกเล่นอีล่านเป็นนางเอก
เขาต้องสู่เขาให้ได้บทตัวอย่าง
เออต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องผ่านเด้อมุกนี่เด้อ
พระเอกเรียกไอ้ล้านมาอยู่ที่พี่
ยืนอยู่อย่าง
แป้นไผ่แป้นมัน พระเอกเสียงอิสานอยู่ในบัด
ถ้ายืนคนละฟังเขาจะได้สีกันไปเทียจี
เอาก็จะได้ใกล้กัน
โอ้ใกล้กันใกล้กัน
เออเอาไหม
เออเอาเอาผ้า
เอาเดี๋ยวเพิ่งพูดได้เป็นพระเอกพูดได้เป็นนางเอกมาที่เนี่ย
เปล่ากันเปล่ากัน
เออ
กระสันเท่ากับโยนกิบโกเป็นผู้ใดญาติในก่อนผู้นั้นได้เป็นรับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอันพระเอก ให้เป็นพระเอกทั้งสองตีเลย
บ้าพระเอกกับนางเอก
พระเอกผู้หนึ่งนางเอกผู้หนึ่ง
เออ
โอ้ผู้ใดเป็นนางเอก
อืมสมมตินี้
ให้เป็นนางเอกยกมือขึ้น
เราโยกกองไฟให้เราเปลี่ยนศาสนา
เออเอา
อุ้ยมาฉันเป็นนางเอกธนุกเกอร์
เออเราเป็นนางเอก เอาเป็นอย่าง
จะขวางมาสั่นนอนพอพัดลมดากดังวงวงอยู่
ว่าบาปลูกไส้กูให้ เอาเริ่มต้น
เอาเริ่มต้น
เอา
อ่ะดนตรีนะแม่ดนตรี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียงเสียงควน
ฮะ
เสียงควน
ว่ามันอย่างรถหัว
ณป่าไผ่
หน้า
บ้านแดง อำเภอวาปีปทุม เป็นที่ส่งสการพ่อใหญ่สาลี
เฮ้ย
โอ้ซีรีไว้ซีรีไว้
ว่าแม่
โอ้ยเอาไปทำไม
ตามบทเนี่ยแม่ตามบทเนี่ย
เออเออเอา
เอามันได้นะเด้อ
นางเอกกับพระเอก พระเอกมีชื่อว่า ซองเบิงฮี
ฮะ
ซองเบิงฮี
โอ้ซื้อเกาหลีซื้อเกาหลี
โอ้เกาหลี
นางเอกมีชื่อว่า ติฮีดง
ฮะ
เออ
อะไรล่ะยะสอยะสอ
วันหนึ่งพระเอกงอนนางเอกนะ
กอดป่ะ
เออเออพระเอกงอนนางเอกนางเอกก็เลยเดินไป
แม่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 
เออเดินไป พระเอกเดินไป นุกเกอร์เปียวพระเอกก็เลยเดินไปเอาเงิน เดินไปเอาเงินนางเอกก็เลยเดินตามไปนางเอกเดินตามไป
เออ
เดินตามไปนางเอก
นางเอกเดินตามไปเดินตามไปหวังว่าจะได้เงิน
เออ
เขาเขาก็เลยไม่ให้นางเอก นางเอกก็เลยหลบคืนมา
เออ
หลบคืนมาแล้วก็เลยนั่ง
เออ
ก็เลยเขินอยากอาย อยากอายว่าไม่ได้เงิน
เออ
ขอเขาขอเงินเขา
ขอ ขอเงิน
ขอเงินพระเอก
ใส่ได้ใบหยังบ้างฮะ
นั่ง
พระเอกตบกหูอย่างแรง
โอ้โห โอ้โห
นางเอกเดินตามมางอ งอ
งอเลย
งอก็ได้
เออพระเอกตามมางอนางเอก พระเอกก็เดินหนี
พระเอกงอน
นางเอกเดินตามก้นไป เดินตามก้นไป
เออ
เดินตามก้นไป
เออ
พระเอกก็เลยตุด ตุด
ฮะ
แล้วก็งอกลับขึ้นมา
กูไม่ได้ยินมอนิเตอร์
นางเอกก็เลยงอขึ้นมาอีกวันนี้ นางเอกเป็นฝ่ายเครียด นางเอกยิ้มใส่พระเอกทำตาหวาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูจ้องตาเขาเลยหีบุกกูคือบีปูบิกินี่ออกจังสี่
จักเอาอย่างนี้ใส่
การแสดงการแสดงได้ตัวเนี่ย
การแสดงต้องทนทนเอา
พระเอก พระเอกเดินทางมาทางเลียงอิหร่าน พระเอกเดินมา
กูอยู่จังไหนบัดนี้
เดินมา มึงก็เดินตามเขาสิอีควาย
อีโง่
เดินมา
โอ้
พระเอกเดินมา เดินมา
เดินเหรอ
เดินมา
เดินมาอีก
เดินมาอีกเดินมาตรงตรงตรงหน้าผู้ภาค
เดิน
โอ้
อันจุกนั่นกับ
อย่าหยอกกันอย่าหยอกกัน อืม
โอ้
จะไปเล่นกับก้อนหินก้อนหยัง
นางเอกไม่ย่อท้อความตั้งใจ พระเอกโกรธมาก พระเอกเดินเข้ามา
อืม
เดินมาเดินมาก กะว่าจะจูบกะว่าจะจูบหมูก้มหน้าไปเปลี่ยนจากจูบเป็นตบกกหูอย่างแรง ไม่น้ำใจเตะอีกเตะซ้ำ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 พระเอกเตะซ้ำเตะซ้ำ
เดี๋ยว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 
แม่แม่แม่
หยุดหยุด
แม่มาละ
ฮะ
เจ้าคือมาหนังซีรีส์ไหมเพราะว่ามันหนังปูเด้อเนี่ย
เห็น
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาออกมาอย่างคือผมไปยืนในแปดแพทเดียวกัน ของยังอีรานอยู่พุ่นอันนี้ของอีเสียงอิสาน
ชุดกูยังเข่ง ถ้าชุดเขาแตกครั้งนี้เขาจะป้อนเสิร์ฟได้
เอาไหมเอาไหมเอาเดี๋ยวหอมแท้
เรียนให้มันได้หอมได้เขาพักเขานั่ง
เออเอา
โอ้โอ้อยากหอมมันจะ
เอานางเอกไม่เลิกล้มความตั้งใจเพราะว่าความรัก
โอ้ย
ถึงเจ็บก็จะทน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออถอด <laughs> มันอยาก
อันนี้เกิดอันนี้เกิดพระเอกจี
เออเกิดได้ นางเอกเดินเข้าไปถึงเขาจะตียังไงก็ก็สร้างเพราะว่ามากเขา
อืม
มากเขาหลาย ก็เลยกะว่าจะจะหอมนั่นแหละ
ต้องทน
จะหอม แต่ก็ไม่หอม
อืม
หอมคักๆเออเอาเลยเองซะเนาะเลยเอง
ก็ต้องพากกูเรียนเอง
โอ้ยเศร้าเถอะเด้อนี่เศร้าเถอะ
โอ้ยไม่ยังอ่ะ
เศร้าเศร้าเศร้าขันจะเรียนแนวนี้นะ
เอา
ไม่ยัง
ใส่คือว่าข่อยมาล่ำ
เอาเนี่ย
ฮะ ต่อคือว่าข่อยมาล่ำเจ้าข่อยไม่เห็นอย่างแนวนี่ ข่อยถามหมู่เจ้าเนี่ย
โอ้ เอาเป็นประเด็นไหน
เอา
ฮะ
เอาพี่น้องกำลังหัวพี่น้องกำลัง
หัวหยัง
ก็หัวหมองที่
ข่อยขี้เลียตอนนี้
เอา
เอา
ให้เขาไม่เห็นแนวนี่ดิ
ซีเรียสแล้ว เอา
เอา
ฮะเอ้ยข่อยไม่อยู่สีสานแต่ข่อยไม่เห็นแนวนี่ดิข่อยถามเนี่ย
มาล่ำมาลาอ่านให้ได้ละลาย
แต่ข่อยไม่เห็นแนวนี่บ่ เศร้าโลดจะเรียนแนวนี่
เอากูว่าแล้วเอาพูดมาเรียน
เอา
ไผไผ ลูกอีใดหัวหน้าเล่นกีฬาผู้ใดตัวนี้ฮะผู้ใด มานี่ก็ดูออกมาเป็นขนาดผู้ใดเขียนบท
อีหาโทษอย่ายงนี่หา หา
ปัดโถ เมื่อเห็นกูเป็นยังเหรอ เศร้าเด้อเทื่อหนาจะกันกูไม่ได้อีกเศร้าทำเนี่ยล่ะพ่อ
มาแม่
เออเฮ็ดโลดเฮ็ดโลด
เศร้า
เศร้า
เศร้าเศร้าลูกเศร้าเศร้า
กูว่าแล้วค่ะมันศูนย์มันเป็นตะย่าน
อืม
เดี๋ยวเราออกมาเรียนเนี่ยแบบนี้บรรลุ
เออ ขั้นโมโหเราคือศูนย์
อยากอายคน
อย่าไปเฮ็ดจังสัน
อืม
เอออันนี้ตั้งใจหอมเขาคักๆเดี๋ยวอีนี่ก็ได้
เอาคอยกับเบิ้งมาโดนละเนาะ
ไม่ใช่อย่าง
กะสันสิล้มมาอีกกันแต่ละปีก็มีแตะบักบุญหลงเนาะ
เออ อันนี้คือพระเอก
เอา ขอขอแก้ตัวจ้าพอ
ฮะ
อย่าอายพี่น้องขอแก้ตัว
แก้ตัวแบบไหน
เอาศิลปินรับเชิญ
เอารับเชิญมาก่อน
เอารับเส้นรับเส้น
รับเชิญเสียงเอารับเชิญเรียกยีรานมา
รับเชิญเรียกกี่ล้าน
เออเออขอแก้ตัว
อ่าอ่า
เออเอออ่ะ
อ่าได้ได้
อ่ะมา
อ่า
ศิลปินรับเชิญเปิดเปิด
ศิลปินรับเชิญจากเวียงกีฬานครับ
เออเปิดไฟนะ
เออเปิดไฟมาเปิดไม้มา อ่า
สวัสดีค่ะ พุ่มพวง